สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราได้สั่งพลูมาจากที่ใต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพลูลงยานะคะ เป็นพลูพื้นบ้านของทางภาคใต้เรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีการปลูกยังไงนั้นไปรับชมกันนะคะทุกคน โอเคเรามาดูสูตรดินกันเลยนะคะ สูตรดินเนี่ยป้อมจะใช้เป็นดินร่วน1ส่วนนะคะกาบมะพร้าว1ส่วนนะคะ ใบก้ามปูหมักขี้วัว1ส่วนค่ะ แล้วก็จะเสริมในเรื่องของธาตุอาหารก็คือจะให้เป็น ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ นี่ค่ะโรยลงไปเลยแล้วเดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกคน พลูนะคะเขาจะชอบเป็นดินโปร่งๆนะคะ ชอบความชื้นด้วยนะคะ อันนี้คือเพื่อนๆสามารถรดน้ำได้เช้าเย็นเลยนะคะ พลูลงยานี่มาจากใต้เลยนะ เดี๋ยว ขอคนดินก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปปลูกให้ดูนะ เตรียมกระถางนะคะ รองด้วยหินหรืออะไรก็ได้ ใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นำ ต้นพลูของเรานะคะ วางลงไปเลย กิ่งที่ได้รับมาเนี่ยเขาก็จะมีรากอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะตายนะคะ เพราะว่าน้องก็ส่งมาแบบมีรากให้ด้วย โอเค แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ กดลงให้รากเขา แน่นนิดนึงนะคะ กดเบาๆค่ะ ไม่ต้องแน่นเลย โอเค นี่เสร็จแล้วค่ะ ปลูกพลูลงยาค่ะ เดี๋ยวจะไปปลูกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค นี่เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะให้เขาอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ พร้อมกับ ทำการ อบเขาไว้นั่นเองค่ะ โดยป้อมจะใช้เป็นพลาสติกนะคะ ที่มีแสงผ่านได้นะคะ ปิดเขาไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาตัวตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอบเขาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาเฉามากนะคะ ต้องรดน้ำก่อนนะคะ น้ำที่รดเนี่ยผสมจุลินทรีย์ไปด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะเติบโตยังไงนะคะ ปิดอบไว้ก่อนนะคะ ช่วงที่ปลูกแรกๆนะคะ อันนี้เราอบไว้ประมาณ2วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหม นี่นะคะ ป้อมจับดูใบก่อน โอเค ใบไม่เหี่ยวไม่แห้งมากนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำเขาด้วย ดินยังชื้นๆอยู่นะคะ โอเค ถ้าไม่อบไว้เดี๋ยวใบมันจะเหี่ยวอ่ะทุกคน ลองมาดูอันนี้ อันนี้ก็อบไว้เหมือนกัน อุปกรณ์การอบเราก็บ้านๆนะคะ ถุงพลาสติกนี่แหละ แล้วก็ครอบเอาไว้ โอเค นี่ก็ยังสดอยู่นะคะ อบเขาไว้ ตัวไหนมัน ใบเน่าใบอะไรก็ดึงออกนะเพื่อนๆ มันชื้น มันโดนน้ำโดนอะไรก็ดึงออกได้ โอเค ถ้าเราแบบได้มาแล้วเราปักชำเลยโดยที่ไม่ อบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเขาอาจจะเหลืองแล้วก็ทิ้งใบได้เลย อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ ส่วน ตัวนี้นะคะก็คือ จะปลูกเป็นกอห้อยๆ อันนี้คือเพื่อนฝากปลูก เราก็จะมัด ถุงไว้ เดี๋ยวค่อยๆเปิดดู วันนี้วันที่ 3โอเค ใบยังสดอยู่นะ ไม่เหี่ยวไม่แห้ง เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมัดคืนนะคะ อบไว้อีกสักประมาณ 3-4 วัน แล้วก็จะมาดูสภาพใบเขา ถ้าเขาตึงแล้วอะไรแล้วนะคะ แข็งแรงแล้วก็จะเอาออกมาข้างนอกนะคะ วันนี้ก็จะทำการ รดน้ำให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำแห้งไปแล้ว